สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูหนิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหนิงก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเกมทายคำจากภาพพาเพลิน อี พี สอง ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เกมทายคำจากภาพพาเพลิน อี พี สอง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะ ว่าถ้าเราเอาสองภาพนี้มารวมกันแล้วแล้วก็ เราจะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย กอไก่ ปูม้า ขอไข่ ปูนาเฉลย คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ นั่นก็คือ ข้อกอไก่ ปูม้าค่ะ ข้อสอง เด็กๆลองช่วยคุณครูดูสิคะ ว่าถ้าเราเอาสองภาพนี้มารวมกัน เราจะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย กอไก่ ปลาปักเป้า ขอไข่ หมาน้ำและคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ นั่นก็คือ ข้อขอไข่ ม้าน้ำค่ะข้อสามแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าถ้าเราเอาสองภาพนี้มารวมกันแล้ว เราจะได้เป็นคำว่าอะไรนะ กอไก่ หัวเข่า ขอไข่ หัวใจเฉลย และคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ นั่นก็คือ ข้อขอไข่ หัวใจค่ะข้อสี่แล้วนะ เด็กๆลองมองดูสิคะ ถ้าเราเอาสองภาพนี้มารวมกัน เราจะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย กอไก่ งูเขียว ขอไข่ งูหางกระดิ่งและคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ นั่นก็คือ ข้อกอไก่ งูเขียวค่ะ เราเดินทางกันมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อนี้เด็กๆดูภาพกันให้ดีๆเลยนะ เด็กๆจะได้ตอบถูกยังไงล่ะคะ ถ้าเราเอาสองภาพนี้มารวมกัน เราจะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย กอไก่ ถุงมือ ขอไข่ ถุงเท้า มาค่ะ มาฟังเฉลยไปพร้อมๆกัน คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ นั่นก็คือ ข้อกอไก่ ถุงเท้าค่ะ เด็กๆตอบถูกหมดทั้งห้าข้อเลยใช่ไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเกมสนุกๆของคุณครู ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย